สวัสดีค่ะ วันนี้ระนองฝนยังตกหนักมาก ตกมากๆเลยน้ำเพิ่งแห้งนะ ท่วมมาเพิ่งแห้งไป2วัน เนี่ยฝนเริ่มตกหนักอีกแล้ว เริ่มตกตั้งแต่เช้า ได้ยินเสียงฝนกันไหมอย่างหนักเลย ยายปิดประตูทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านเลยปิดประตูไว้ มันฝนมันสาดไง แล้วมันตกหนักด้วย แล้วก็บ้านยายก็ วันนี้ยายไปหาหมอมา ไปแต่เช้าแล้วล่ะ ไปลงคิวไว้ตั้งแต่6 โมงเช้า ด้วยโรคอะไรอะโรคกระจกตาเสื่อม กระจกตาเนี่ย ตาฝายายเนี่ย มันมองไม่เห็น ตอนนี้มัน 90% แล้วที่มันมองไม่เห็นอะตานี้นะ แต่ตานี้ยังถือว่าโอเค ยังมองเห็นอยู่ แต่ไม่เป็นไร มันมองไม่ค่อยชัดมาเรื่อยๆนานแล้วแหละ หลายปีแล้ว แต่ว่าปีนี้มันเร็วมาก แล้วยายก็ไปหาหมอมา หมอก็ให้คำแนะนำ พยายามอย่าใช้สายตาเยอะ เล่นโทรศัพท์เยอะอะไรพวกเนี้ย แต่ยายอายุ60กว่าแล้วนะ ไม่เป็นไร ก็เบาๆลงเรื่องเล่นโทรศัพท์ประมาณนี้ ยายก็จะเล่น YouTube ดู YouTube ดูหนัง เพราะยายอยู่คนเดียวนะ พอตอนเช้าลูกก็ไปทำงาน ลูกก็ไปทำงาน หลานก็ไปวิทยาลัย ยายก็จะอยู่บ้านคนเดียวอยู่กับพวกหมาๆของยายประมาณเนี้ย ก็ช่างมันเถอะ อายุเยอะแล้วมันจะตาบอดไปเหลืออีกสักข้างก็ยังดี หรือว่ามันจะลางๆไปเรื่อยก็ไม่เป็นไร อายุยายก็เยอะแล้วนะ ไม่กี่ปีก็ตายแล้วพูดง่ายๆ ยายไม่สนใจกับอะไรตรงนั้นละ พอเราใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชน สมบุกสมบันมาพอสมควร ทีนี้เรามาเล่ากันต่อ เรื่องเพื่อนของยายเนี่ย มาต่อกันว่าผู้หญิงคนนี้น่าสงสารขนาดไหน วันนี้เรามาต่อกัน คือสามีของเธอพอเริ่มติดยาติดฝิ่นติดเฮโรอีนติดอะไรแล้วก็ทีนี้ก็เลิกงานจากทะเลงานการไม่ทำงานการไม่ทำก็พองานการไม่ทำมันจะทำอะไรอะทีนี้เล่นยาก็เล่นเมียก็ขายของก็ไม่ใช่จะขายดิบขายดีอะไรนักหนาขายเสื้อผ้าขายอะไรพวกนี้มันก็ขายไม่ดีมากใช่ไหมเขาก็เลยต้องหาเงินใช้ส่วนตัวหาจ็อบก็คือจะทำอะไรคนเรือถ้ามีรถเครื่องรับจ้างก็จะวิ่งรถเครื่องรับจ้างเขาก็จะมาวิ่งหน้าบ้านยายโดยการไปขอเสื้อวินกับตำรวจไปขอเขาก็จะอนุญาตให้แล้วให้หมายเลขมาเพื่อที่จะได้รู้แหล่งว่าวิ่งตรงไหนอะไรยังไงชื่ออะไรประมาณเนี้ยเขาไม่เหมือนขอยากเหมือนกรุงเทพนะทางบ้านนอกนี่ของ่ายทางระนองนะตอนนั้นมันก็ยังบ้านนอกอยู่แต่ก็ของ่ายขอไม่ยากเขาก็ได้เบอร์เสื้อวินมอเตอร์ไซค์มาแล้วเขาก็จะมาวิ่งอยู่หน้าบ้านยายเพราะหน้าบ้านยายมันเป็นร้านขายของไง ทีนี้ พอเขาใส่ได้เสื้อวินเขาก็จะมาร่วมกลุ่มกับในทีมที่วิ่งอยู่หน้าบ้านยาย10 กว่าคัน และแฟนยายก็ถ้าเลิกงานแกทำโรงกลึงแต่นะถ้าเลิกงานปั๊บ แกก็จะ มาวิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนกันถ้าเลิกงานแล้วแกก็มาวิ่งคือมาวิ่งกับแขกในร้าน ถ้าแขกให้ไปส่งแกก็ไปหรือถ้าแกไม่ไปแกเห็นเพื่อนอ่ะวิ่งไม่ค่อยได้อะไรแกก็จะแบ่งให้เพื่อนประมาณนี้เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักไง ก็คือว่างๆก็รับส่งลูกค้าไปด้วยทีนี้แฟนเพื่อนของยายอ่ะ เขาก็เลยมาขอวิ่งด้วย แฟนยายก็เลยว่าเออไม่เป็นไรวิ่งไปเถอะ เขาก็มาวิ่งแล้วก็วิ่งหน้าบ้านเขาบ้างเพราะหน้าบ้านเขาบ้างก็เป็นติดถนนเหมือนกันเขาก็ขายของขายเสื้อผ้าขายอะไรขายอะไรพวกเนี้ยขายเหล้าขายเหล้าขายอะไรเขาก็แบ่งเพราะบ้านก็เป็น2ห้องก็แบ่งอีกห้องหนึ่งเป็นร้านขายเหล้าให้นั่งกินเหล้าแต่ไม่มีกับถ้าเขาสั่งกลับสั่งอะไรก็จะมาสั่งร้านยายไง แล้วทีนี้พอเขามาวิ่งรถรับจ้างปั๊บมันก็ต้องมีลูกน้องใช่ไหม พอเขาเลิกจากงานเขาออกมาวิ่งมอเตอร์ไซค์แต่ว่าที่บ้านเขาจะมีลูกน้องด้วยมีลูกน้องพม่า มีลูกน้องพม่า ช่วยเสิร์ฟช่วยอะไรอ่ะ มันจะได้ขายดีขึ้นด้วยเขาก็หาลูกน้องพม่ามาช่วยเสิร์ฟ ไม่นานนัก สามีของเพื่อนยายคนเนี้ย เกิดไปปั้มลูกน้องพม่าแต่ลูกน้องพม่าเขาไม่มีปากเสียงอยู่แล้วล่ะ ก็เลยกลายเป็นผู้ชายคนเนี้ย ก็ขอมีเมียน้อยเป็นลูกน้องแล้วพอดีลูกน้องพม่ามันเอาด้วยเพราะมันได้ตังค์ใช่ไหม มันได้ตังค์เขาก็หาเช่าบ้านอยู่ไปหาเช่าบ้านอยู่เพราะว่าเพื่อนของยายบอกว่ารับไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยไปหาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกอ่ะ เขาก็อยากมีเมียพม่าเนาะอยากมีเมียเด็กนะ ก็ไปหาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกแต่ก็ยังมาอยู่กับเมียนี่นะ เมียนู้นก็ถ่ายไปแต่มาค่าบ้านเช่ามันไม่แพงนะเดือนหนึ่งไม่กี่บาทเดือนหนึ่งไม่กี่ร้อย ก็มีเมียน้อยนะ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนไง ก็เลยต้องยอมรับ ก็ไม่รู้จะไปไหนอย่างลูกเขาโตมากแล้วลูกเขาไปเรียนต่างจังหวัดแล้วก็มีไง ก็เลยต้องอดทนเพื่อลูกอะไม่รู้จะไปไหนแล้วตัวเองก็ ทำมาหากินอยู่ตัวแล้วไง ก็คือสามารถจะส่งลูกได้ ถึงสามีติดยาเขาก็วิ่งรถเครื่องรับจ้างอะไรเขาได้ประมาณนี้ก็เบียดเบียนไม่มากนักเพราะง่ายๆว่าเบียดเบียนเธอไม่มากนักเธอก็พอจะอยู่ได้และอดทนได้เพื่อลูก เธออดทนเพื่อลูกจริงๆนะผู้หญิงคนนี้ คือเธอทำได้ทุกอย่างเลยเพื่อลูกอะ ตอนที่ยายรู้จักกับเธอตอนนั้นลูกของเธอ2 คน ตั้งแต่ลูกของเธอ2 คนนะ แล้วลูกของเธอเธอเลี้ยงด้วยนมเธอหมดเลยโอ้เก่งอะ ทำงานด้วยนะขายของด้วยที่ยังเลี้ยงลูกด้วยนมตัวเองอะเก่งมากอะ แล้วผัวก็โคตรเลวอะถ้าสำหรับยายคือโคตรเลวทั้งกินเหล้าทั้งดูดบุหรี่ทั้งเล่นการพนัน ทั้งติดฝิ่นทั้งติดยาใครๆก็รู้แถวนั้นใครๆรู้หมดแถมยังอุตริมีเมียน้อยอีกคิดดู ว่าผู้หญิงคนนี้น่าสงสารขนาดไหน ใช่ไหม ถ้าเป็นยายแล้วมึงอย่าเอาอีโต้ให้กินแน่เลยหัวแบะแน่ๆเลยถ้าสำหรับยายนะ ก็ทีนี้อยู่ไปอยู่มาก็ ไม่มีเงินนะแล้วก็ติดยาด้วยผู้หญิงพม่าคนนั้นก็เลิกไป พูดง่ายๆมันก็ไม่เอาอ่ะ มันก็ไม่เอามันก็เลิกไปก็เลิกไปก็กลับมาอยู่กับเมียปกติ กลับมาอยู่กับเมียปกติ แล้วทีนี้น้อง รู้สึกว่ามีน้องสาว เมียมาน้องสาวเมียมาเป็นแม่ม่าย มาช่วยขายของมาช่วยพี่สาวเพราะกิจการเขาเริ่มจะดีขึ้นอ่ะขายดีขึ้นไหลขึ้นลูกค้าเยอะขึ้นตัวมันเปิดแล้วไงลูกค้าดีขึ้นไหลขึ้น เหตุการณ์ซ้ำรอยครั้งที่สองมาอีก เพื่อนยายก็เลยมาเล่าให้ยายฟัง ว่าเขาอ่ะ เจ๊หนูไม่รู้จะทำยังไง แฟนหนูอ่ะ เขามุดมุ้งไปหาน้องสาวหนูแต่น้องสาวหนูไม่เล่นด้วย แล้วทีเนี้ย เขาอ่ะ น้องสาวหนูโวยวายไงเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ทำแล้วแต่ว่าขอให้หนูอย่าโกรธเขา อย่าชวนเขาทะเลาะเขาจะไม่ทำอีกแล้วน้องสาวก็ให้อยู่ที่นี่แหละเขาจะไม่ทำอีกนะเขาบอก แล้วหนูควรจะทำยังไงดีเพื่อนยายก็มาปรึกษายาย ยายก็เลยบอกว่าเอางี้ไหม เอาน้องสาวมาไว้ที่บ้านยาย ตอนเช้าก็ไปทำงานพอตอนกลางคืนก็มานอนที่บ้านยายเพราะว่าบ้านยายมันมีลูกน้องหลายคนไงบ้านยายมีลูกน้องตั้ง 7-8 คนไง บ้านยายมีลูกน้องตั้ง 7-8 คนและมีห้องนอน2ห้อง มีห้องนอน2ห้องและยายไปเช่าบ้านให้อีกห้องนึงไงอยู่อีกต่างหากอยู่ที่บ้านห้องนึงแล้วไปเช่าให้อีกห้องนึง พอจะอาศัยนอนได้ยายบอกอ่ะเอาไหมล่ะกลางวันไปทำงานที่โน่นน่ะแต่กลางคืนมานอนที่นี่ พอของยายลูกน้องยายมีผู้หญิงมีทั้งคนมอญมีทั้งพม่าไงเลือกเอาจะไปอยู่ที่ไหนเขาบอกว่า หนูอยากเลิกกับมันเจ๊เขาก็บอกยายนะหนูอยากเลิกกับมันเจ๊แต่ถ้าหนูเลิกแล้วตอนนี้ลูกกำลังเรียนแล้วหนูอดทนมานานแล้วตอนนี้อาชีพหนูก็ ถือว่ามั่นคงแล้วไงแล้วถ้าหนูเลิกกับมันแล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนพาลูกไปยังไงจะขายของยังไงหนูก็อดทนเนาะ แล้วตอนนี้มันก็เล่นยาหนักนะยายมันจองมันห้องนะมันจองไว้ห้องนึงเลยเอาไว้เล่นยากับพวกของมัน เขาพูดแบบนี้คือเขาไม่รู้จะทำยังไงอะ ยายก็เลยบอกว่าปัญหาตรงนี้ยายก็ไม่รู้จะช่วยแก้ไขยังไงนะเอาเป็นว่าถ้าหนูทนได้หนูก็ทนนะแต่เอาน้องสาวมาไว้กับยายแล้วกันเอามาไว้ให้นอนกับลูกน้องยายอะจะนอนที่บ้านหรือจะไปนอนที่อีกห้องนึงอีกห้องนึงก็มีแต่ผู้หญิงนะ 3-4 คนอะ เขาเลยบอกเดี๋ยวไปนอนกับ พวกผู้หญิงดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายบ้านเจ๊ก็เป็นนั้นว่ายายก็ตกลงนะ เอาน้องสาวเข้ามานอนที่บ้าน นอนที่บ้านที่ยายเช่าไว้ให้ลูกน้องนอนอ่ะ ก็เป็นนั้นว่าเรื่องนั้นก็เงียบไป ทีนี้มันไม่เงียบไงมันไม่เงียบเขากลัวว่า แฟนของเพื่อนยายเขากลัวว่าถ้าเอาน้องสาวมาไว้ที่นี่ ยายว่าน่าจะหึงมากกว่านะน่าจะหึงอ่ะแล้วก็แสดงอาการประมาณนี้น่าจะหึง ถ้าเอาน้องสาวมาไว้กับยายเนี่ยกลัวนั่นกลัวนี่กลัวผู้ชายกลัวคือเหตุผลของเขากลัวเยอะพูดง่ายกลัวเยอะกลัวจะมีปัญหา แล้วเพื่อนยาย ก็มาเล่าให้ยายฟัง ยายเลยบอกว่าเรียกเขามาคุยกับยายก็ได้นะเผื่อบางทีเขาจะเข้าใจอะไรมากขึ้นและตัวเราจะได้สบายใจมากขึ้นเดี๋ยวคลิปหน้ายายจะเล่าต่อว่าผู้ชายคนเนี้ย อาการหึงเป็นยังไง อาการหึงที่เขาเคยหึงเมียกับพี่ชายมาแล้วใช่ไหมทีนี้มาหึงน้องสาวเมียมาหึงน้องสาวเมีย อาการเป็นยังไง เรามาคอยดูกันนะคลิปหน้ายายจะเล่าต่อให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะดูแลตัวเองดีๆนะอากาศมันเปลี่ยนบ้านยายละนองฝนตกหนักเลย แล้วทางไหนๆอะทางบ้านของใครเป็นยังไงกันบ้างทักทายกันมานะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆหน้าฝน ยายว่าถ้าตกแบบเนี้ย พรุ่งนี้บ้านยายน้ำท่วมอีกแน่นอนเพิ่งล้างบ้านเสร็จเมื่อวานนี่เองยายอะ